สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรามาอยู่กับรายการ Eatis Job แปลว่า แปลว่า
งานคือกิน
โอเคเก่งมากโอเควันนี้อยู่กับแขกรับเชิญตัวน้อยนะคะชื่อน้องอะไรคะชื่อน้องอะไรนะ
ชื่อน้อง
ชื่อน้องอะไรเอ่ย
เอลลี่ค่ะ
เอลลี่ค่ะวันนี้ speak speak ภาษาได้หลายภาษามากเลยวันนี้เป็นแขกรับเชิญตัวจ้อยนะแต่ความสามารถไม่จ้อยนะวันนี้วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอาชีพในฝันดีกว่าเนาะอ่าเอลลี่ก็น่าจะมีอาชีพในฝันเนาะนี่มีด้วยอะที่ในฝันเอลลี่อยากทำอาชีพอะไรคะ
อืม
ขอเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษได้ไหม เอาอะไรอะไรอะไรภาษาพูดเล่นภาษาไทย
หนูหนูอยากเป็นเชฟ
อาชีพอะไรเลย อยากเป็นนะอยากเป็นเชฟเหรอคะว้าวอะไรอยากเป็นเชฟคะ
เพราะว่า พ่อแม่หนูเป็นเชฟหนูก็เลยอยากเป็น
ให้ดังๆลูก แล้วใครเป็นคนชิมมารี
ประธาน ตาอ้วน
ป้าอ้วนเอาเรื่องสองคนป้า อันนี้เร็วจริงอะปกติเรียกว่าป้าอ้วนโอเคใครเป็นคนชิมป้าอ้วนชิมรีบเป็นเชฟป้าอ้วนเป็นคนชิมโอเคแล้วเชฟอยากทำอะไรให้ป้าอ้วนกิน อืม
หมูสามชั้น
เฮ้ยมันจะเพิ่มความชั้นของป้าอ้วน
ไม่ใช่หมูชั้นหมูสามชั้นทอด
หมูสามชั้นทอดเหรอคะสุดยอดแล้วหมูสามชั้นทอดหมูสามชั้นทอดแล้วหมูสามชั้นเนี่ยมันกินกับอะไร
กินกับน้ำจิ้ม
กินกับน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม กินกับน้ำจิ้มด้วยเอ่อแล้วทำไมนี่ถึงอยากเป็นเชฟนอกจากพ่อกับแม่เป็นเชฟแล้ว
เพราะว่า อะไรนะ
ทำไมถึงอยากเป็นเชฟนอกจากพ่อกับแม่เป็นเชฟแล้วว่าอะไรว่าชอบกินอาหารหรือชอบทำอาหาร
เพราะว่า ชอบทำอาหารตอนเด็กๆชอบทำไข่เจียวให้อาม่ากิน
อ๋อชอบทำอาหาร โอ้โหมีแววแต่เด็กอะ
แต่เป็นไข่เจียวจิ๋ว
เสียนะ
ไข่เจียวจิ๋ว
ไข่เจียวจิ๋วเหรอโอ้โหมากินหลายฟองนะ
น่ะ
มากินหลายฟองด้วยมีไหมมีไหมอาชีพอื่นที่อยากทำนอกจากเชฟแล้วมีไหม
นอกจากเชฟแล้วนอกจากนี้เป็นเชฟแล้วอยากเป็นอะไรอีกคะ
อยากไปเลยคะ
ศิลปินวาดรูป
ศิลปินวาดรูป
ศิลปินวาดรูปว่า วาดรูปประทัดปะ
อืม
พอไหวไหมพอไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว
เอาหัวเป็นประทัดแล้วก็ตัวเป็นหมูเด้งสามารถนะ
หนูเก็บลายเงาไม่เก่งเท่าไหร่
เก็บลายเงาไม่เก่ง
รู้จักลายเงาแล้วด้วยอันนี้ครูสอนด้วยอันนี้นี่กี่ขวบเนี่ย
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบแล้วรู้จักลายเงาด้วย
เอ๊ะพูดภาษาได้กี่ภาษาคะ
ได้แค่
ได้กี่ภาษาคะ
ได้แค่อังกฤษภาษาเดียวค่ะ
อังกฤษภาษาเดียวเป็นภาษาอังกฤษภาษาไหนไหมคะ
I name my name Ellie
ไม่ในที่นั่น อ่าแล้วภาษาจีน
我要红利อัน
หัวเจียวของยาน
ว้าว
อ่าเดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษภาษาเดียวโอเค
ก็ก็ก็ภาษาจีนไม่ค่อยได้
ถ้าอย่างเงี้ย อ๋อภาษาจีนไม่ค่อยได้แต่ว่าพูดชัดกว่าภาษาอังกฤษอีกนะ
เอาแบบนี้ไม่ค่อยได้ ไปหมดเลยเยอะอันด้วย
อ่ะ มามาอุ้ยที่จริงเนี่ยรู้มาว่าเอลี่อ่ะพูดได้หลายภาษามากเลยใช่ไหมคะพูดภาษาเกาหลีได้ไหมคะอย่างสวัสดี
อันยอง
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 แล้วภาษาเกาหลีพูดได้เยอะไหมคะ
หนูพูดได้แต่มุกค่ะ
พูดได้แต่อะไรนะคะพูดได้มุกพูดได้แบบมุกแบบมุกมุกมุกนิดหน่อยมุกนิดหน่อยมุกนิดหน่อย
ไม่ใช่ไปถึงมุกขำอะมุกขำ
ขำขำ
มุกขำๆ
เช่น
อย่างเช่น
มะม่วง
ภาษาเกาหลีใช่ไหมเออเมื่อกี้สวัสดีอะไรนะคะ
อันยอง
อันยองแล้วถ้าไก่อะคะ
อบโอ่ง
โอ๊โอ่งพี่ชายพี่ชาย
อบป้า
โอปป้ามาเฮโอแล้วถ้าเป็นกุ้งอะคะ
กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งเป็นแล้วถ้าเป็นกบอะคะ
อบอบ
โอ๊ะโอ๊ะเดี๋ยวอีกนิดนึงจะตามไปอยู่กับคณะตลก แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยที่บอกว่าพูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมเก่งใช่ไหมอ่าให้ภาษาถามดีกว่า
ภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษนะระวังนะตัวนั้นตัวนั้นมะม่วง
Mango
เฮ้ยตอบได้ เหลือง
Yellow
เฮ้ยตอบได้อะ นี่
อีโต้
เฮ้ย ใช่เหรอแล้วไงมีไหมมีไหม
ไม่ใช่ไหมเมื่อกี้นี้เป็นแค่มุก
ไหน เมื่อกี้แค่มุก
อ๋ออ๋อรู้จักด้วยนี่คือไหนไหนโอเค
อ่า
เมื่อกี้นี้อะไรนะ
จะกินอะไรเอาถามต่อ
อะไรนะสีสีอะไร
Color
เหรอ
อ่า
แล้วแมวอ่ะ
Cat
อ่า
อืมบอกน้องแมว
หมูว่าหมูหมู
แมว
เฮ้ย
ผี
ลูกแอดวานซ์อีกแล้วอ่ะ
อ๋อ
ถ้าหนูเป็นเชฟแล้วหนูโตไป หนูต้องแต่งตัวยังไงถึงจะไปสัมภาษณ์งานได้
เป็นเชฟเหรอคะ เป็นเป็นเชฟหน้า แต่งแต่งตัวยังไงแต่งตัวยังไงก็ได้เลยเชฟอะ เอามีดไปด้วยเอาไปแทงเขารู้ว่าเราเป็นเชฟเอาไปแทงเขาแทงคน
เอาไปแทงประทัด
เป็นฆาตกรเหรอ
สัมภาษณ์ เผื่อ ว้าย ลูกแอดวานไปฆ่าแต่ก่อน โอเค
แล้วยังไงต่อแล้วไงต่อ
ก็จริงๆแต่งตัวยังไงก็ได้นะเชฟอะคือแต่งให้เป็นให้ให้ให้สุภาพไว้ก่อนนะก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตเนาะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือกางเกงผ้าเนาะแล้วก็รองเท้ารองเท้าคัชชูผู้ชายไหม อ่ามาตรฐานโลกเลยเข้าได้ทุกที่
ลูกหลับแล้วหนึ่ง
นะตามนั้นนะ แต่ถ้าเป็นลี่เนี่ยประธานก็จะออกแบบให้นี่ลี่ต้องแต่งเป็นเสื้อเชิ้ต กระโปรง แล้วก็ รองเท้า ส้นสูงประมาณนี้ ห้านิ้ว อ่ะ เขาเป็นการยืนยันว่าเรายืนอยู่บน หน้าหน้าหน้าเตาได้นานๆเพราะเราสามารถยืนบนใช่เพราะเราเพราะเราสามารถใส่ส้นสูงยืนได้
ใส่ส้นสูงผัดกับข้าวอ่ะ ทำได้ปะ
เออได้ไหม
เตาแก๊สที่บ้านหนูยังยืนถึงเลย
อ่า
อ่าแสดงว่าใส่ส้นสูงทำกับข้าวได้
ใช่
ไม่ไม่ต้องใส่เลย
ไม่ต้องใส่เลยเหรอ ไม่ต้องใส่รองเท้าด้วย แล้วถ้าเกิดอีโต้ตกรองเท้า จะเป็นยังไง
ไปหาหมอสิ
นะจบ ว่าม้าถามทำไมโตลงขาก็จะไปหาหมอ
เจเจ
ถูกแล้วไปหาหมอ นั่นนี่เนาะ
โอเค วันนี้เราก็ได้สัมภาษณ์
ตั้งนาน
ว่าที่เชฟตัวน้อย ตั้งนานเหรอ
ไม่ไม่บอกว่าแป๊บเดียว
อ๋อ โอเค
จริงๆแล้วจริงๆแล้วทุกคนทุกคนมีความฝันในอาชีพที่ตัวเองอยากได้เนาะก็คืออยาก ถ้าถ้าทุกทุกคนมีความฝันอยากให้ ให้สอนวิธีการสมัครงานกับอาชีพไหนหรือตำแหน่งไหนที่ตัวเองอยากได้แล้วยังไม่มีความมั่นใจพอยังไม่มีความพร้อมพอสามารถคอมเมนต์อ่าหรือว่าส่งข้อความมาได้เนาะทางช่องทางการติดต่อต่างๆเลยเดี๋ยวไปทัดตอบให้ ว่าจะต้องทำยังไงให้เราได้อาชีพนั้นที่เราอยากได้
ที่หนูยืนถึงเตาแก๊สที่บ้านเพราะว่า
เพราะว่า
หนูสูงที่สุดในห้องเลย
โอ้โห
โอ
ไม่ธรรม้ดา
ย พูดทำไมอ่ะ
ไหนสวัสดีเพื่อนๆเป็นภาษาจีน อ่า
อืม นี่ฮาว
แล้วเจอกันใหม่มีไหม ได้ไหม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายภาษาจีนว่า
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบายภาษาจีนว่า
ก็บายบายไง
ก็บ๊ายบายอะ
อ้าวเขาไม่มีคำศัพท์ภาษาจีนเหรอ
น่ะ
เออ
เจ้ยเจี้ยนอะไรอย่างงี้ไม่มีเหรอ
เออมีไหม
ลืมไปเลย
อุ้ย
ลืมไปเลยเอาใหม่ใหม่บ๊ายบาย เอาภาษาจีน ภาษาจีน
โอเคปิดคลิปดีกว่า
ภาษา
วันนี้ก็ขอบคุณน้องเอลี่มากๆเลยนะคะ ที่มาบอกอาชีพในฝันให้พวกเราได้รับรู้กัน อ่ะ ฝากช่องหน่อย อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์
กดไลค์
กด กดอะไรอีก
กด subscribe
กด subscribe
สับตะไคร้
subscribe ลูก
subscribe
อ๋อ สับตะไคร้ กดแชร์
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 ช่องอะไรคะ
ช่อง
Eatis job
ยิดยิดจ็อบ
Eat is job
ด้วยนะคะ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ